เห็นไหมแพะ
แพ้เขาร้องงี้อ่ะ
แท้
แพะ
ไหนขนอ๋อไม่เขาเอาขนแกะไม่ได้ขนแพะนะคะ
เห็นป่ะ
แพะอะไรพันเตี้ย
เห็นแพะ
เขากินชาวเขากินเนื้อกันแพ้
มันกินอะไรวะ
มันกินเนื้อ
เอ้ยกินหญ้า
กินหญ้า
กินหญ้ากินนม
กินหญ้ากินนม
เบะเบะ ตัวเล็กๆข้างหลังเลย
ตัวเล็กก็มีนี่ว่ะ
โอเยก็มีเหรอ
เป้าหมายคือไม่รู้จะขี่ไปไหนไปเรื่อยๆดูก่อน
ต้นใหญ่ก็มีนี่กว่า
เออสวยไหม
สวย
เออ
นกยูงนกยูง
มันไม่สวยหรอก
เออ
นู่นนกยูงนู่น
โน่นโน่นนก
มันเหมือนเป็นธรรมชาติอ่ะ
นู่นนู่น
นู่นน่ะเต็มเลยนกยูงนะ
นี่น
มันไม่ยอมออกมาน่ะ
นกก็ไม่สวย
กยุง มันร้อนมันร้อนแดดมัน
มันร้อนแต่มันเหรอ
มันต้อง ถ้าเห็นมันกลางปีกนี้โอมันต้องร้องแน่ร้องว้าวแน่ เออเมื่อเราจะออกจะออกยังไงอะทีเนี้ย
มันก็ต้องมีทางออกดิ
เลยตามเข้าไป
เอ๊ะเขายังมาได้
ยังไงสระน้ำโอ้เขาผูกเปเขานั่งมีเปผูก
สวย ที่นั่งร่มรื่นดี
พี่อุ้มบอกว่ามีอีกที่หนึ่งก็จะเป็น กระท่อมปลายนา
เอาอย่างนั้นฉันนอนแต่แกน่ะ
เนี่ยเขานุ่งเปนะเขาเดินไปนั่งเปกันตรงนู้น
เอาอย่างนั้นฉันนอนแต่แกน
ไหนแล้วมันไม่มีค่ะ
แต่ตอนนี้คือเราเลื้อยตามไปเรื่อยเปื่อยเลย
อยู่ไหน
ไปถึงไหน
เขาไปไหนกันนะ
แล้วก็ไกลฮะ มันหาที่จอดไม่ได้อะ ก็ต้องตามเขาไป
เขาไปยัง
นู่นไงมันก็ไปทางนู้น
โอ้มันเป็นริมบ่อไปเรื่อยนะ
ฉันนอนแต่แกนอยู่ไหน
มันไปออกด้านหลังวะ ออกด้านหลังวะ
เขามาก็ตามเขาเนาะ
แต่ร่มดีนะมันต้นไม้มันเยอะ
ต้นมะม่วงเยอะ
พี่อุ้มบอกว่ามันร่ม
อุ้ยดูนกดินกสีขาว
นะนกกระยาง
ใช่เหรอนกสีขาวเป็นนก
มียาน
นะ
มันเป็นนกสีขาวเลยอ่ะ
อะไรนกสีขาว
มัน ปีนอยู่ตรงนู้นอ่ะ
นี่แหละวนดูแค่นี้แล้วก็กลับ
แต่ขากลับเราคงไม่ได้กลับทางนี้นะน่าจะวนออกทาง
น่าจะวนออกอีกทางเลย
มีปลาอยู่ด้วยนี่หว่า
มีการเกษตรอยู่แล้วป่ะ อันนี้มันเป็นการเกษตรเนี่ยที่เราเข้ามา
ใช่ แล้วออกตรงไหนแล้วอ้วนเลย
เวลา
นู่นเขาก็มีที่ออกเลย
ทางตัน เขาพามา
ออกมีคนต่อตูดเนี่ยนะ
มีคนต่อตูดเราอยู่ ไอเราก็ต่อตูดเขาอยู่
อ๋อนั่นไงทางออกปะ
หน่อย
เออ
นี่ก็อยู่ด้วยอ่ะ
ฮะ
นี่ก็อยู่
เออ
แค่แป๊บเดียวเอง
ขนาดที่จอดยังไม่มีเลยยามจะไปนั่งส่วนไหน
หรือเราจะทะลุไปอีกอะ
บ้า เขาออกก็ออกไป
ตรงนี้เขากำลังทำเลย
ใช่ทางออกไหนบ้าง
ไม่รู้
น่าใช่มั้ง ถ้าไม่ใช่เขาจะออกข้างไหนกันนะ น่ะ
เขาก็ตามเข้ามาเรื่อยๆ
รถตามมาก็หลุยก็หลุยเลย
เขาก็น่าจะขี่เที่ยวชมเหมือนกัน
อืม
เขาขี่รถไปพูด
เนี่ยเขาออกเนี่ย
นั่นไงทางออก เขาก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรเปล่าคนเข้ามาเยอะ
ใครก็อยากรู้
มันก็มีแบบมันก็ล่มอ่ะคือเหมือนมานั่งพักผ่อนนะได้อยู่
ใช่พี่อุ้มบอกว่าข้างในอ่ะมันจะเป็นแบบมันสวยอ่ะร่มแล้วก็เป็นแบบ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเป็นกระท่อมอ่ะ เป็นฟาร์ม
นู่นไปกระท่อมอยู่ตรงนู้นข้างหน้าสังเกตเนี่ยมีกระท่อมเป็นกระต๊อบอ่ะ
อืม
อันนี้มันก็เป็นป่าเลยเนี่ย
อืม เขาบอกเลยมันเย็น
อันนี้อะไรป่าอ้อย
ป่าอ้อย
โอมเข้ามาได้เห็นอะไรแพะกับนกยูง
อืมแพะกับนกยุง
พอแค่นี้เห็นแค่นี้พอ
เพราะมันไม่มีที่จอด แน่นไปหมด
สวนป่ากล้วย ในศาลาริมน้ำ
แต่ก่อนมันไม่มีนะมันเพิ่งมาเปิดทำกันนะ
ทางนี้ก็จอดเพียบเลย อืม
ก่อนมันไม่มี
นี่เขาก็แบบพวกที่มาแบบมาดูว่าเขาปลูกอะไรทำยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ย พวกเกษตรมาจากมาดู เที่ยวก็เที่ยว
เยอะ ดอกบัว
เราไม่ต้องเสียค่าจอดรถเราขี่วน
ชมเสือเลย กลับได้ ก็ออกดีไหม
ตรงไปตรงเราก็ออกได้เลย
เดี๋ยวจะไปดูนกกระเจ้า
ห้ามกลัวโควิด
แต่ข้างหน้าก็ดูสวยกว่าเนาะ
ไม่มี
ข้างในมันยังป่ามันยัง นี่เยอะเกิน
เนี่ยเดี๋ยวก็ทำเข้าตรงนี้แหละ